เด็กชายอายุเพียง5 ขวบ แต่เขาเพิ่งแก้ปริศนา 20 ปีได้ในเพียง 3 วินาที คุณคิดว่าเด็กแบบนี้จะสู้แชมป์หมากรุกระดับประเทศได้หรือไม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น จะทำให้คุณต้องตะลึงและถามตัวเองว่า นี่มันเป็นไปได้จริงหรือ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเห็นเด็กชายคนนี้เอาชนะเกมที่ไม่มีใครแก้ไขได้มานาน และค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกตาของหมากรุก ในห้องแข่งขันหมากรุกที่เงียบกริบ เสียงเดินหมากดังแกรก แกรกสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เด็กชายอายุเพียง5 ขวบ นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่สูงเกินไปสำหรับขาเล็กๆของเขา เท้าแกว่งไปมาไม่ถึงพื้น ผู้ใหญ่รอบข้างหัวเราะเบาๆ บางคนกระซิบกันว่า แค่เด็กอนุบาลจะมาสู้กับแชมป์ระดับประเทศได้ยังไง แสงจากโคมไฟเหนือศีรษะส่องลงบนกระดาน เงาของหมากดำและหมากขาวทอดยาว เหมือนสนามรบที่รอการสั่งการจากแม่ทัพ ชายชราผู้เป็นปรมาจารย์หมากรุก ก้มหน้ามองเด็กน้อย รอยยิ้มเย็นเฉียบปรากฏบนใบหน้า เริ่มได้เลยหนูน้อย เด็กชายสูดหายใจเข้า เสียงหายใจนั้นสั่นเล็กน้อย แต่แววตาของเขานิ่ง นิ่งจนคนทั้งห้องเงียบตาม มือเล็กๆของเขา แตะที่หมากขาว แล้วขยับเพียง3 ครั้ง 1 3 ทันใดนั้น เสียงฮือฮาดังก้องทั่วห้อง ชายชราขมวดคิ้วแน่น สายตาไล่มองกระดานทีละช่อง มือสั่น เหงื่อซึมตามขมับ เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำ ทุกสายตาจับจ้องที่เด็กชาย กระดานเบื้องหน้าเผยให้เห็นรูปแบบหมากที่สมบูรณ์ จบเกมภายใน3 วินาที ปริศนาที่ใช้เวลา 20 ปีหาคำตอบ กลับถูกแก้โดยเด็กวัยเพียง5 ขวบ เสียงนาฬิกาแข่งหยุดนิ่ง อากาศในห้องหนักอึ้งราวกับจะกดทับทุกลมหายใจ เด็กชายเงยหน้าขึ้น สายตาเขาไร้รอยยิ้ม นิ่งเงียบราวกับรู้คำตอบมาก่อนจะเริ่มเกมนั้นเสียอีก แต่ในแวบนั้นเอง บางสิ่งแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นบนกระดาน หมากตัวหนึ่งขยับเองช้าๆ ต่อหน้าทุกคน หมากตัวนั้นเบี้ยสีดำ สั่นเล็กน้อยก่อนจะเลื่อนออกจากตำแหน่งของมันเอง เสียงลากผ่านกระดานไม้ดังครืดดด ทุกคนในห้องชะงัก ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ชายชราปรมาจารย์ลุกขึ้นยืนทันที ใครแตะหมาก แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีมือใดเคลื่อนไหว ไม่มีสายตาใดละจากกระดานนั้น เด็กชายยังคงนั่งนิ่ง มือวางบนตัก ริมฝีปากเล็กขยับช้าๆ ราวกับกำลังพึมพำอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน เขากลับมาแล้ว เสียงเล็กแผ่วเบา แต่ชัดเจนพอจะทำให้ผู้ใหญ่ทุกคนในห้องขนลุก แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบวูบ ห้องทั้งห้องสั่นไหวเบาๆ กระดานหมากรุกเหมือนจะหายใจ ช่องสีดำและสีขาวสลับกันเคลื่อนไหวราวคลื่นน้ำ ชายชราก้าวถอยหลัง เหงื่อหยดลงบนพื้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงชัดในหูตัวเอง เขามองเด็กชายอย่างหวาดกลัว หนู รู้ได้ยังไงว่าต้องขยับยังไง เขาถามเสียงสั่น เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาสีเทาเย็นเฉียบสะท้อนเงาไฟกระพริบ เขาบอกผม เสียงเด็กพูดเรียบเรื่อย นิ่งเกินวัย ชายในหมากสีดำเขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว บางคนเริ่มสวดมนต์เบาๆ บางคนรีบออกจากห้อง แต่ประตูไม้หนาหนักกลับปิดดังปัง ราวกับมีแรงบางอย่างข้างในล็อกมันไว้ เสียงลมหายใจของคนทั้งห้องเริ่มเร่งขึ้น กระดานหมากรุกเริ่มขยับอีกครั้ง คราวนี้ทุกตัวเคลื่อนไหวพร้อมกัน หมากดำล้อมหมากขาวจนหมดกระดาน ไฟดับสนิท มีเพียงเสียงของเด็กชาย ดังขึ้นกลางความมืด เขาแพ้ครั้งสุดท้ายเมื่อ 20 ปีก่อน เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจน และวันนี้เขาได้กลับมาชนะแล้ว แสงไฟกลับมาติดอีกครั้ง กระดานว่างเปล่า ไม่มีหมากเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียว โต๊ะไม้สั่นสะเทือนเล็กน้อยก่อนจะหยุดนิ่ง เด็กชายลุกขึ้นยืน หันไปมองเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามที่ว่างเปล่า แล้วโค้งคำนับเบาๆ ขอบคุณครับ ปรมาจารย์ ชายชราไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงหมวกเก่าของเขาวางอยู่บนพื้น กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นเทียนไม่คลุ้งในอากาศ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเด็กเต้นช้าๆ และในเงามืดด้านหลังเขา เงาร่างหนึ่งก้มมอง ยิ้มบางๆ ก่อนจะหายลับไปในช่องว่างระหว่างกระดานหมากรุกที่ยังคงอุ่นราวกับมีชีวิต เด็กชายค่อยๆหันกลับมา สายตาเขาไล่ตามเงาที่เพิ่งเลือนหายไป ลมหายใจในห้องกลับมาอีกครั้งแต่หนักและหนืด เหมือนอากาศนั้นกลายเป็นหมอกเย็นที่คืบคลานเข้าผิว เสียงนาฬิกาโบราณบนผนังเริ่มเดินกลับด้าน เข็มวินาทีหมุนย้อนอย่างบ้าคลั่ง ติ๊กติ๊กติ๊ก ทุกครั้งที่เข็มเคลื่อนเสียงก็เหมือนกระซิบในหัว จงเล่นต่อ จงเล่นต่อ เด็กชายก้าวเข้าใกล้กระดานหมากรุก ที่ว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยหมากอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม หมากทุกตัวกลายเป็นสีเทาเข้มหม่น รอยร้าวเล็กๆปรากฏบนผิวไม้ และถ้ามองใกล้พอจะเห็นเส้นเลือดจางๆไหลอยู่ข้างใน เขายื่นมือไปแตะ ทันทีที่นิ้วสัมผัสหมากตัวหนึ่ง ภาพในหัวก็พุ่งเข้ามา ภาพของชายแก่ในชุดสูทดำ นั่งอยู่กลางห้องที่ไม่มีแสง ล้อมรอบด้วยกระดานหมากนับไม่ถ้วน และทุกเกมจบด้วยเสียงร้องไห้ของผู้แพ้ เด็กชายสะดุ้ง แต่เขาไม่ปล่อยมือ เพราะในหัวของเขามีเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นอบอุ่นอ่อนโยน เหมือนเสียงพ่อที่เขาไม่เคยเห็น ลูก จบเกมให้พ่อที เขากัดริมฝีปากแน่น น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นที่ขอบตา ในห้องที่เต็มไปด้วยคนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกคนยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น จ้องเด็กน้อยที่กำลังเล่นหมากรุกกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน มือเล็กเริ่มขยับอีกครั้ง หมากขาวเดินช้าๆ แต่ละตาเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนในพื้น ทุกครั้งที่หมากตกกระทบ ไฟในห้องก็สั่นวูบเหมือนจะดับ หมากดำตอบกลับเอง ขยับโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงมันเหมือนเล็บข่วนบนไม้ ยาว แหลม จนผู้ชมบางคนต้องอุดหู แต่เด็กชายยังไม่หยุด เขาขยับหมากต่อไป ดวงตาเขาเปล่งแสงสีน้ำเงิน ในแสงนั้นมีเงาของชายแก่ลางๆปรากฏขึ้นตรงข้ามเขา ชายแก่ยกหมากตัวสุดท้ายขึ้น สั่นมือเย็นซีดเหมือนหิมะ เจ้าชนะแล้ว เขากระซิบ แต่จำไว้นะ การชนะในเกมของวิญญาณไม่มีวันจบ พูดจบเงานั้นสลายไป เหมือนควันไฟที่โดนลมพัด แต่กลิ่นไหม้ของเทียนและไม้ยังคงอยู่ เด็กชายก้มมองกระดาน หมากทุกตัวแตกสลายเป็นผงสีเทา ลอยขึ้นช้าๆและซึมหายเข้าไปในมือเขา เขาลุกขึ้น หันไปมองผู้คนที่ยืนแข็งอยู่ตรงนั้น แล้วพูดด้วยเสียงเรียบเย็น ปริศนาไม่ได้จบแค่ในเกม มันอยู่ในใจทุกคนที่ยังไม่กล้ายอมแพ้ พูดจบเขาเดินไปทางประตูที่ปิดแน่น แต่ก่อนมือจะถึงลูกบิด มันเปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงลมเย็นพัดเข้ามาจากด้านนอก พาเศษผงหมากรุกลอยออกไปในความมืด และเมื่อทุกคนหันกลับไปมองกระดานอีกครั้ง ตรงกลางโต๊ะปรากฏหมากขาวเพียงตัวเดียว หมากตัวนั้นหมุนช้าๆ ก่อนจะพลิกด้านขึ้นมาเป็นสีดำสนิท หมากสีดำหมุนอยู่กลางโต๊ะ ราวกับถูกแรงบางอย่างควบคุม เสียงหมุนแผ่วเบาครืดครืดครืด ก่อนจะหยุดนิ่งพร้อมเสียงสะท้อนเบาๆในอากาศ ทุกสายตาจับจ้อง ไม่มีใครกล้าขยับ แสงไฟกระพริบอีกครั้งเหมือนหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ เด็กชายยังยืนอยู่ตรงประตู สายตาเย็นชามองกลับมาที่กระดาน เงาของเขายาวเหยียดไปตามพื้น บิดเบี้ยวเหมือนกำลังยิ้มทั้งที่ร่างจริงไม่ขยับปาก เขายังไม่ไปใช่ไหม เสียงของเด็กชายแผ่วเบาแต่ชัดเจน ไม่มีใครตอบ มีเพียงเสียงนาฬิกาย้อนเวลาที่หยุดลงกระทันหัน หญิงชราคนหนึ่งในกลุ่มผู้ชม ที่เคยเป็นภรรยาของปรมาจารย์ เดินก้าวออกมาทีละก้าว มือเธอสั่นจนแทบถือไม้เท้าไม่ไหว น้ำตาเริ่มคลอเบ้าเมื่อมองไปที่หมากตัวนั้น20 ปีก่อน เธอพูดเสียงสั่น เขาเสียชีวิตในห้องนี้ระหว่างเกมนั้นเอง เธอหายใจแรง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหมากทุกตัวล้มเอง เหมือนคืนนี้ เสียงลมพัดผ่านประตู กลิ่นเทียนเก่าผสมกลิ่นฝุ่นคละคลุ้ง และในเงามืดเหนือกระดาน มีควันสีเทาจางๆลอยขึ้นเป็นรูปมือ มือคู่นั้นค่อยๆวางลงบนหมากสีดำ แล้วลากไปข้างหน้าเพียงหนึ่งช่อง ก่อนจะหยุดนิ่งตรงกลางกระดาน เด็กชายหลับตา ริมฝีปากเขาขยับช้าๆ เหมือนกำลังท่องบทสวด หรือรหัสลับบางอย่าง แสงรอบตัวเริ่มสั่น พื้นไม้สั่นสะเทือนเบาๆ ภาพบนผนัง ภาพถ่ายปรมาจารย์สมัยหนุ่ม ค่อยๆหลุดจากกรอบ ตกลงแตกกระจาย หญิงชรากรีดร้อง แต่เสียงเธอกลับกลืนหายไปในอากาศ เหมือนห้องนี้กลืนเสียงทุกอย่างไว้ ทันใดนั้น กระดานหมากรุกส่องแสงสีเงินจ้า ทุกตัวหมากกลับมาปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่แทนที่จะเป็นไม้หรือหิน ตอนนี้พวกมันโปร่งใสเหมือนแก้ว และภายในแต่ละตัว มีเงาเล็กๆคล้ายคนกำลังดิ้นอยู่ข้างใน เด็กชายเดินเข้าไปช้าๆ ปลายนิ้วแตะหมากขาว แล้วพูดเพียงคำเดียว พ่อแล้ว เสียงนั้นสะท้อนราวกับก้องไปถึงที่ไกลแสนไกล แสงเงินระเบิดออกจากกระดาน ทุกคนในห้องถูกแรงดันมหาศาลผลักล้ม อากาศร้อนแล่นผ่านหน้า แต่ไม่มีไฟไม่มีควัน มีเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของทุกคน เมื่อแสงจางลง ห้องกลับมาสงบอีกครั้ง แต่กระดานหายไป เหลือเพียงรอยไม่รูปสี่เหลี่ยมบนโต๊ะ หญิงชรานั่งทรุด น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไปแล้วสินะ เด็กชายยืนนิ่ง แสงสุดท้ายของหมากรุกยังสะท้อนในดวงตา เขาเงยหน้ามองเพดาน แล้วพูดช้าๆราวกับตอบใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ไปแล้วครับ แต่เขาฝากบางอย่างไว้ เขาเปิดฝ่ามือ ภายในนั้นมีหมากตัวเล็กสีเทาขุ่น ยังอุ่นอยู่เหมือนมีชีพเต้นในนั้น เด็กชายกำมันแน่น แสงรอบตัวเริ่มเปลี่ยนสี จากขาวซีดเป็นแดงเรื่อ ผู้คนที่ยังอยู่ในห้องเริ่มถอย แต่เด็กชายกลับยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเด็ก5 ขวบอีกต่อไป ถึงตาผมจะเล่นแล้ว เขาพูดเบาๆ ไฟในห้องดับสนิทอีกครั้ง และจากในความมืด เสียงหมากตกกระทบไม้ก็ดังขึ้นหนึ่งครั้ง แกรก เสียงแกรก ดังก้องไปทั่วห้อง สะท้อนจนผนังไม้สั่นเบาๆ ทุกคนในห้องกลืนน้ำลายเงียบ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่กระดานที่ไม่อยู่ เด็กชายยังยืนนิ่ง ฝ่ามือกำหมากตัวเล็กไว้แน่น แสงสีแดงอ่อนแผ่วเบาจากหมากสะท้อนบนใบหน้าเขาทำให้เงาของเขายาวเหยียดทอดไปตามพื้น ทันใดนั้น พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่นราวกับมีชีวิต รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้น เส้นสีดำและสีขาวคดเคี้ยวเล็กๆเหมือนลวดลายหมากรุก คลานไปทั่วพื้นห้อง เสียงลมหายใจแผ่วเบา ผสมกับเสียงกระดานหมากรุกที่ตกกระทบอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครเห็นเด็กชายขยับมือเลย จากความมืด หมากตัวเล็กสีเทาที่อยู่ในมือเขา เริ่มส่องแสงสว่างจ้า แล้วค่อยๆลอยขึ้นเหนือมือเขา หมุนวนเป็นวงกลมช้าๆ เหมือนดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่กำลังสังเกตทุกคน หญิงชราที่ยืนอยู่ด้านหลัง สะดุ้งและก้าวถอย นั่น มันเป็นอะไรเธอพร่ำ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพื่อถามต่อ เด็กชายเงยหน้าขึ้น สายตาเย็นเฉียบ เหมือนมองทะลุคนทุกคน แล้วเขาพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น นี่คือเกมจริง เกมที่20 ปีแล้วไม่มีใครเล่นจบ ผมจะจบมันคืนนี้ หมากตัวนั้นลอยขึ้นสูงจนเหนือหัวเขา แล้วกระพริบเป็นแสงสีขาวจ้า แสงนั้นสะท้อนบนเพดาน กลายเป็นลวดลายหมากรุกขนาดใหญ่ เหมือนจักรวาลทั้งจักรวาลถูกวางบนเพดานห้อง ชายชราผู้เคยเป็นปรมาจารย์ ที่ยืนเงียบอยู่มุมห้อง ก้าวเข้ามาใกล้ด้วยฝีเท้าที่สั่น เด็กน้อย ระวัง สิ่งที่อยู่ในหมากนั้น มันไม่ใช่เพียงเกมอีกต่อไป แต่เด็กชายไม่ฟัง สายตาเขาจดจ่อไปที่หมากตัวลอย แล้วตัดสินใจขยับ หมากนั้นหมุนช้าๆ แล้วเคลื่อนลงไปบนโต๊ะ ตรงตำแหน่งสุดท้ายของกระดานที่ไม่มีอยู่ ทันใดนั้น เสียงโหยหวนเหมือนเด็กและผู้ใหญ่รวมกันดังขึ้น หมากตัวเล็กแตกเป็นประกายแสง แสงนั้นกระจายไปทั่วห้อง ประตูหน้าต่างสั่นแรง ฝุ่นและเถ้าหมากรุกลอยขึ้นปกคลุมทุกสิ่ง ทุกคนหายใจไม่ออก แต่เด็กชายยังคงยืนตรง มือของเขายังคงยกขึ้นเหนือหัว ราวกับกำลังควบคุมจักรวาลทั้งจักรวาลของหมากรุกอยู่ในอุ้งมือ จากเงามืดข้างหลัง เสียงกระซิบที่เย็นชาแผ่วเบา เกมนี้ ใครชนะ ใครแพ้ ไม่มีใครเคยได้คำตอบ จนกว่าจะถึงตอนนี้ ทันใดนั้น หมากทุกตัวที่ลอยอยู่ เคลื่อนรวมกันเป็นรูปคนเล็กๆ เด็กชายยืนนิ่งอยู่กลางรูปร่างนั้น และรูปร่างเริ่มใหญ่ขึ้น ขยายจนเต็มห้อง เหมือนห้องทั้งห้องกลายเป็นกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ใหญ่ผู้ชมทุกคนก้าวถอยหลัง แต่เด็กชายยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและอำนาจ เหมือนคนที่เข้าใจทุกความลับของจักรวาลหมากรุก เขาพูดเสียงต่ำ แต่ชัดเจนก้องในทุกหู เกมนี้จบแล้วสำหรับเขา และเริ่มใหม่สำหรับผม แสงสีแดงอ่อนจากหมากตัวเล็กผสมกับสีขาวจากประกายรอบตัว กลายเป็นพายุของแสง หมุนวนรอบเด็กชาย และกระชากอากาศทุกอย่างเข้ามาในวงแสง เสียงหัวใจของทุกคนเต้นแรง ดังก้องเหมือนกลองยักษ์ยาย ลมพัดแรงจนกระดาษและเสื้อผ้าปลิว แต่เด็กชายยังยืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความสงบเหนือความกลัว ในเสี้ยววินาทีสุดท้าย หมากตัวเล็กสีเทาที่อยู่ในมือเขา แตกเป็นฝุ่นละเอียด แสงทั้งหมดรวมตัวเป็นลูกบอลสีเงินสว่างจ้า ลอยขึ้นสูงเหนือเพดาน แล้วระเบิดออกเป็นแสงประหลาด ที่ทำให้ทุกคนต้องหลับตา เมื่อทุกอย่างสงบ กระดานหมากรุกกลับมาอยู่ตรงหน้าเด็กชายอีกครั้ง คราวนี้ มันเป็นกระดานที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่มีรอยแตกไม่มีร่องรอยของความชั่วร้าย เหมือนทุกเกมที่ผ่านมาถูกลบออกจากโลก เด็กชายวางมือบนหมากตัวแรก และยิ้มบางๆอย่างเข้าใจทุกสิ่ง แต่ในแววตาของเขา ยังคงมีประกายบางอย่าง ประกายของความลึกลับและความท้าทายที่ยังรอคอย เด็กชายก้มมองกระดาน มือเล็กๆของเขาสัมผัสหมากตัวแรก และทุกตัวหมากที่เหลือค่อยๆขยับเอง เรียงตัวตามกฎเก่าแต่แปลกประหลาด เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง แสงในห้องสลัวลง ความเงียบกดดันทุกลมหายใจ ผู้ชมทุกคนยืนตัวแข็ง ไม่มีใครกล้าแม้แต่หายใจดัง เด็กชายถอนหายใจช้าๆ แล้วเริ่มขยับหมากตัวหนึ่ง เสียงแกรก เบาแต่ชัด ทุกตัวหมากรอบข้างเริ่มขยับตาม ราวกับปฏิบัติตามคำสั่งที่ไม่เห็น แต่ทันใดนั้น ผนังไม้ด้านหลังเริ่มสั่น รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้น และจากรอยแตกนั้น เงาดำค่อยๆเลื้อยออกมา เป็นเงาคนแต่ผิดรูปผิดร่าง เหมือนวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ เด็กชายไม่ละสายตา เขายังขยับหมากตัวต่อไปอย่างช้าๆ ทุกครั้งที่หมากตกกระดาน แสงสีเงินกระจายไปทั่วห้อง และเงาดำก็ถอยกลับช้าๆ ราวกับถูกแรงบางอย่างดึงไว้ เจ้าคือใคร เสียงเด็กชายเรียบเย็น แต่แฝงอำนาจเหนือวัย เงาดำหยุดชั่วครู่ แล้วตอบเสียงต่ำ ข้าคือผู้ที่รอคอย ผู้ที่ถูกลืม เกมนี้ไม่เคยจบจริงๆ แสงสีแดงบนหมากตัวเล็กเรืองแรงขึ้น ลมในห้องพัดแรงขึ้น ฝุ่นและเศษหมากรุกลอยขึ้นรอบตัวเด็กชาย ทำให้ผู้คนที่อยู่ในห้องต้องหลบสายตา แต่เด็กชายยืนตรง สายตาเย็นเฉียบ และเริ่มขยับหมากตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ทุกตัวหมากรอบขยับตามช้าๆ ราวกับท้าทายเงาดำ เงาดำกรีดร้อง เสียงนั้นแหลมและยาว แต่ไม่สามารถเข้าถึงเด็กชายได้ หมากทุกตัวล้อมเงาดำไว้ สร้างวงแหวนแห่งแสงเงิน ดันเงาดำให้ถอยกลับ เจ้าชนะแล้ว เด็กชายพูดเสียงนิ่ง แต่ก้องกังวาน เงาดำสะท้อนเสียงนั้นเหมือนถูกผนึก มันสลายตัวช้าๆ กลายเป็นละอองสีดำบางๆ ลอยขึ้นและหายไปในเพดาน ผู้ชมในห้องถึงกับนิ่ง บางคนล้มลงก้มตัว น้ำตาไหลพราก ไม่ใช่เพราะความกลัวเท่านั้น แต่เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็น เด็กชายอายุเพียง5 ขวบ สามารถเอาชนะสิ่งที่ไม่มีใครแตะต้องได้ตลอด 20 ปี เด็กชายหันไปมองกระดาน หมากทุกตัวเงียบสงบ เหมือนรอคำสั่งต่อไป เขาก้มลงหยิบหมากตัวเล็กสีเทาที่เหลือ มองมันนิ่ง แล้วพูดเบาๆราวกับให้ตัวเองฟัง เกมไม่เคยจบ แต่วันนี้เราเริ่มใหม่ เสียงลมพัดผ่านห้อง ประตูไม้เปิดออกช้าๆ แสงเย็นจากด้านนอกลอดเข้ามา ฝุ่นหมากรุกลอยสูง เด็กชายย่อตัวลง และวางหมากตัวเล็กไว้ตรงกลางกระดาน ทันใดนั้น เสียงกระดานหมากรุกดังขึ้นราวกับหัวใจเต้น แกรกแกรกแกรก แต่คราวนี้เสียงนั้นช้าและหนักแน่น ราวกับเตือนว่า ทุกการเคลื่อนไหวจากนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เด็กชายเงยหน้าขึ้น สายตาเย็นเฉียบแต่สงบ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็ก แต่รอยยิ้มของผู้ที่เข้าใจทุกความลับของเกม และทุกสิ่งที่อยู่หลังเกมนั้น ในความเงียบสนิท เสียงลมหายใจของทุกคน กลับชัดเจนเหมือนเสียงกลองยักย้าย และเด็กชายก้าวออกจากกระดาน พร้อมกับหมากตัวเล็กสีเทาในมือ เดินไปสู่ความมืดด้านนอก เหมือนผู้ชี้ทางไปสู่โลกของหมากรุกที่ไม่มีวันจบ เด็กชายก้าวออกจากห้องแข่งขัน ลมหายใจเย็นจากด้านนอกพัดผ่านตัวเขา หมอกบางๆคลออยู่รอบเท้า ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวดูช้าและสง่างาม เขาหยุดตรงกลางสนามหญ้าหน้าตึก ยกหมากตัวเล็กสีเทาขึ้นเหนือหัว แสงสุดท้ายสะท้อนในฝ่ามือ เหมือนหมากตัวนั้นกำลังส่องทางให้เขา เด็กชายยิ้มบางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของเด็กเล็กๆ แต่รอยยิ้มของผู้เข้าใจทุกความลับ และยอมรับทุกความท้าทายที่ผ่านเข้ามา เขาวางหมากตัวนั้นลงบนพื้น แสงจากหมากค่อยๆจางลง และในที่สุดความสงบก็กลับคืนสู่โลก กระดานหมากรุกทั้งหมดหายไป เหลือเพียงลมเย็นและความรู้สึกถึงชัยชนะ ผู้ชมที่ตามมองจากประตู นิ่งอยู่ชั่วครู่ แล้วค่อยๆหันกลับ หัวใจเต็มไปด้วยความทึ่ง และความเคารพต่อเด็กชายที่เพียง5 ขวบ ผู้ที่สามารถเอาชนะปริศนา 20 ปี และควบคุมเกมเหนือโลกเหนือกาลเวลา เด็กชายหันหลังให้ผู้ชม ก้าวเดินอย่างมั่นคงไปข้างหน้า หมากตัวเล็กในมือ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของพลังและปริศนาที่ยังไม่สิ้นสุด และแม้โลกจะกลับมาสงบ เสียงแกรกของหมากรุกในความทรงจำยังคงสะท้อนอยู่ในใจทุกคน เป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้เกมจะจบ ความลึกลับและความท้าทาย จะไม่มีวันสิ้นสุด เด็กชายก้าวเดินไปเรื่อยๆ ท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆ และโลกก็รอคอยให้เขาเล่นเกมต่อไป ด้วยรอยยิ้มเย็นเยียบแต่มั่นคง ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับปริศนา และชัยชนะเหนือกาลเวลา